What's up โรเจิร์ต
โหลโหลว่าไงว่าไง
อ่าผมขอโอกาสมาช่วยทีมไทยอีกอีกรอบได้ไหมครับผมขอโทษครับที่ผมหักหลังทีมชาติไทย
เฮ้ยจะลงเหรอรอบนี้ไอ้กล้องมันนำทัพนี่ต้องถามไอ้กล้องอ่ะ
พี่เจิด แบบพี่ต๋องลงจะไหวเหรอวะพี่
เออ
นี่มันแบบ
มันแข่งแข่งนะมันแข่งอ่ะ
มีแต่เออใช่
<laughs> โอ้ต่อต้องคิดดี
เออคิดดีๆพี่แบบเราปีได้บอลคล่องยังอ่ะ
ๆเออ
ใช่ เราแบบกระโดดแบบต่อหัวเพื่อนปีเป็นยังอ่ะถ้ายังไม่เป็นมัน
เออ มันยากนะเออ
ใช่ยากพี่
เราจะใต้บอลเราแดกๆอยู่เลยอ่ะ
ใช่เราจะเอาไอ้วอลเล็กไปเล่นก็ไม่ได้นะพี่
เออ
ถ้าสรุปว่าพวกเองไม่ให้ข้าลงอ่ะข้าก็ไม่ลงก็ได้กูไปแล้วแม่งกูไม่อยู่แล้วเข้ามามีแต่คนกลั่นแกล้งกูอ่ะกูไม่แข่งหรอกขอให้พวกมึงแพ้เถอะสา
เอาไง